อ่ะมาดูอีกใบหนึ่งนะครับ อีกใบหนึ่งอาการเดียวกันเลยนะครับ แจ้งโค้ดมาก็กรุ๊ป A มีปัญหานะครับกรุ๊ป A มีปัญหา หัวฉีดกรุ๊ป A นะครับ แต่โค้ดจะเพี้ยนไปนิดนึงนะครับ แต่ความหมายก็อันเดียวกันนะครับ สองหนึ่งสี่เจ็ด นะครับ Fuel Injection Group A นะครับ Circuit Low นะครับ
P two one four seven Fuel Injector Group, a supply voltage circuit low.
กับใบ เมื่อกี้นะครับ ใบนี้ จะเป็นโค้ดนี้ครับ ใบเมื่อกี้จะเป็นหนึ่งสองหนึ่งสี่หกนะครับ โอเคครับ อ่าใบนี้นะครับ ซ่อมเสร็จแล้ว ซ่อมเสร็จแล้วนะครับ ห้านาทีครับใบนี้นะครับ
Oh my god.
เมื่อกี้ขึ้นโค้ดหัวฉีดนะครับกรุ๊ปหนึ่งมีปัญหา อันนี้เหลือโค้ด อี จี อาร์ นะครับ มีปัญหากับรถคันนี้นะครับ นะครับ ส่วนโค้ดหัวฉีดที่มาซ่อมนะครับ หายแล้วนะครับนะครับ ขอปิดจ็อบการซ่อมกล่อง D-Max U หนึ่ง ปี ศูนย์เจ็ด นะครับ บายช่างฝนเองชัดเจนครับ
Good job.